อันนี้มาดูตัวอย่างโครงการขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยครับอ่า ก็เป็นตัวอย่างการเก็บข้อมูลหาต้นทุนเหมือนกันนะครับอ่าเป็นต้นทุนต่อตารางเมตรเป็นต้นทุนต่อห้องถ้าสร้างคอนโดสร้างอาคารสำนักงานอาคารชุดต่างๆนะครับดูสิครับว่านะผู้รู้ที่นะเขาได้ทำไว้เนี่ยเขามีแนวทางในการคิด เพื่อให้พวกเราเนี่ยนะว่าที่นักประมาณราคานะครับนักคิดต่างๆจะคิดเป็นอย่างไรนะครับลองดู การเก็บข้อมูลต้นทุนการก่อสร้างนะครับ ข้อมูลพื้นฐานของโครงการมีอยู่ประมาณนี้ครับนะ สร้างอาคารชุดสำหรับพักอาศัยนะครับคอนโดเนี่ยนะครับแปดชั้นนะครับหรืออพาร์ตเมนต์นะครับแปดชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้องครับ หัวใจการคำนวณที่บรรทัดนี้ครับเดี๋ยวต้องไปใช้แน่ ตัวต่อมาพื้นที่ใช้สอยนะครับไม่รวมดาดฟ้านะครับ หกพันสองร้อย บาทต่อตารางเมตรครับ ไฮไลท์อยู่สองตัวนี้ครับ ในการคำนวณ ขนาดห้องพักเฉลี่ย แต่ละห้องอาจจะขนาดไม่เท่ากันนะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าตารางเมตร ลักษณะโดยสรุปสรุปไว้ประมาณสัก สามสี่ บรรทัด ว่าลักษณะของอาคารเป็นอย่างไร อ่าก็แบ่งเป็นในส่วนของงานโครงสร้างนะครับเป็นเสาเข็ม คอรอคอรอคืออะไรครับพอไหวไหมเอ่ย คอนกรีตอัดแรงนะครับ อันนี้ดันตอบได้อันนี้อันนี้ตอบไม่ได้ยุ่งนะครับ นะคอนกรีตเสริมสุราไม่ใช่นะนะคอสลอคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับอ่า พื้นสำเร็จรูปแบบแผ่นกระดานครับ solid plank ทองเรียบ นะครับ ส่วนงานตกแต่งก็ก่ออิฐมอญครึ่งแผ่นฉาบปูนทาสี พื้นผิวปูกระเบื้องยางนะครับ พื้นผิวผนังห้องน้ำปูกระเบื้องเคลือบแปดคูณแปดนะครับนี่คือเป็นลักษณะโดยทั่วไปทั้งงานโครงสร้างและสถาปัตยกรรมโดยคร่าวๆของอาคารชุดอาศัยแปดชั้นนี้ อ่าตอนนี้เริ่ม เริ่มหาต้นทุนกันครับ ที่ดินที่ดินก่อนเลยนะครับ ตัวที่ดินเนี่ยเหมือนว่าถ้าเราอยากจะสร้างโครงการนี้ ใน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 ตัวอย่างนี้ต้องซื้อที่ครับ อ่า ซื้อที่เป็นเงินสิบสองล้านห้าแสนบาท นะครับถ้าเจ้าของมีมีที่แล้วก็ไม่มีตรงนี้นี้เป็นต้นไม่มีค่าตรงนี้ อ่า เวทตัวต่อมาคือค่าก่อสร้างครับ ก็มีหมวดงานหลักๆเอาสักสี่หมวดแล้วกันมีงานโครงสร้างงานสถาปัตย์งานระบบงานภายนอกนะครับ แล้วก็มีภาษี ค่าธรรมเนียมปลูกสร้างอัตราดอกเบี้ยนะครับตามนี้อีกสองตัว อ่า น่าจะเดาแนวโน้มออกนะครับ ให้พวกเรารวมตรงนี้ครับ อ่าพวกเรารวมตรงนี้ นะครับอ่ารวมออกมานะครับ อ่าถ้าเรารวมออกมารวมแล้วกันอ่าช่วยกันแล้วกันผมผมถือว่าบอกแล้วกันนะ หกสิบสาม นะครับ เจ็ดแสน ไปลองรวมดูนะครับว่ามันเป็นแบบที่ผมรวมหรือเปล่า นะครับ อันนี้คือต้นทุนรวมทั้งสิ้นคือหมดเนี่ยใช่ไหมครับ รวมค่าที่ดินด้วยเข้าใจไหมครับ แต่ต้นทุนค่าก่อสร้างเหมือนกันครับ ไม่รวมที่ดิน ถ้าไม่รวมที่ดินทำไงครับตอบได้ไหมเอ่ยบอกแนวความคิดมา ก็เอาเนี้ยลบตรงนี้ทิ้งใช่ไหมครับอ่า ลบออกมาพวกเราทำลบดูนะครับอ่าลองลบสักนิดนึงอ่ะลองลบ ได้ห้าเท่าไหร่ ห้าสิบเอ็ดหรือห้าสิบสี่ เอาอันนี้ลบด้วยสิบสองล้านเหลือเท่าไหร่ครับห้าเท่าไหร่ฮะ อ่าห้าสิบเอ็ดที่ผมถามผมของผมมันเลขไม่ค่อยชัดนะครับ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าถ้าเอาที่มาที่ไปก็ หกสามผมไม่ต้องจดนะครับระดับเราแล้วศูนย์ศูนย์ศูนย์ลบกับที่ดิน นะครับ อ่า ต่อมา ต้นทุนต่อตารางเมตร อ่าเดี๋ยวลองทำเองนิดนึงนะครับแต่อธิบายหนึ่งบรรทัด ต้นทุนต่อตารางเมตรนะครับอ่าคิดอย่างไร ตรงนี้อ่าโยงมาตรงนี้กันนะถ้า นะถ้า เดาแล้วพูดได้ลองลองลองต่อด้วยว่าทำไง หนึ่งสอง ห้าศูนย์ศูนย์ ต่อตารางเมตรอ่ะเอาอะไรมาหารเอาเลขอะไรมาหาร ตัวนี้เข้าใจไหมครับอ่าหกพันสองตัวนี้ นะครับ อ่า ทำแบบนี้ครับทุกบรรทัดเลย อ่า อ่าลองทำบรรทัดนี้หนึ่งบรรทัดครับเดี๋ยวจะบอกข้อมูลให้เลย อ่าลองทำบรรทัดนี้ครับแล้วตอบบอกเสียงมา อ่าสักหนึ่งคนครับ เอาสองล้านหกแสนหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยหกพันเท่าไหร่ครับ อ่าหกพันสองนะครับได้เท่าไหร่ครับ สี่หนึ่งเก้า จุดสามห้าครับอ่า อ่าที่เหลือเดี๋ยวจะบอกข้อมูลให้ อ่าพวกเราเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาแต่ขอให้พวกเรามั่นใจว่าว่าฉันคิดเป็นนะอ่าฉันคิดฉันคิดถูกนะ เราสังเกตดูไหมครับว่า ถ้าเรามากดเครื่องเลขมันเสียเวลามากเห็นไหมครับ เพราะนั้นต้องไปผูกเป็น Excel ไว้เข้าใจไหมครับ ทำอะไรก็แล้วแต่นะ Excel อย่างเดียวครับซักผ้ายังบีท Excel เลยครับนะนะเพราะนั้นนะ Excel มันช่วยได้เยอะอย่าไปหนีมันครับนะพวกเราคงไม่หนีเนาะ นะครับ สี่ศูนย์หกเจ็ดนะครับ จุดเจ็ดสี่ หนึ่งหก เก้าสามจุดห้าห้า หนึ่งหกหนึ่งจุดสองเก้านะครับ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์จุดเก้าเจ็ดนะครับ ห้าสี่แปด จุดสามเก้านะครับนี่คือแนวความคิดนะครับคิดแบบนี้ อ่า พอเสร็จแล้วก็รวมเช่นเดียวกันนะครับรวมคงไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องรวม ก็ซ้ำลงมาในแนวดิ่งเลยครับ Excel เลยครับ นะครับ หนึ่งศูนย์สองเจ็ดเจ็ดจุด สี่สอง นะครับจุดสี่สองเหมือนเดิมครับ ช่วยผมหน่อย มาทำนี้มาไง เอาไอ้นี่ลบไปนี่ถูกต้องไหมครับได้เลขเท่าไหร่ครับลองบอกตัวเลขตอนนี้หนึ่งว่าท่านรับรู้ว่าท่านทำเป็น ต้นทุนค่าก่อสร้าง บาทต่อตารางเมตรเท่าไหร่ครับ แปดนะครับแปดแปดสองหกหนึ่ง จุดสองเก้า อ่านให้เป็นนะครับต้นทุนค่าก่อสร้างไม่รวมที่ดินนะหน่วยเป็นบาทต่อตารางเมตรนะครับช่องนี้นะ ต่อมานะครับ ร้อยละ ร้อยละคิดสอนคิดทั้งหนึ่งบรรทัด ร้อยละตัวนี้ นะครับได้สิบเก้าจุด หกสอง ร้อยละจำไว้นะครับ ในการคิดทั้งสามช่องนะครับ ใช้ข้อมูลช่องนี้ทั้งหมด เข้าใจไหมครับ ในเบื้องต้นก่อน ตรงนี้นะครับ จะมาจากหนึ่ง สอง ต้นทุนตัวนี้ครับ หารลองเดาด้วยครับหารอะไรพอไหวไหมครับ หารด้วยตัวนี้ หารด้วย รวมเข้าใจไหมครับหลักคิดร้อยละ หก สาม เจ็ด สอง ศูนย์ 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 นะครับแล้วต้องคูณอะไรครับ คูณหนึ่งร้อย นะครับ นี่คือแนวความคิดจดไปดูทั้งหนึ่งอัน นะครับ แล้วที่เหลือท่านก็บรรเลงเลยนะครับเพราะนั้นผมได้บอกว่า Excel ต้องช่วยเรานะครับดูดิครับเลขตั้งเยอะแยะเดี๋ยวมีโอกาสผิดพลาดได้สูงเลยนะครับ ข้างล่างนี้ได้ สี่จุดแปดแปด ส่วนที่เหลือนะครับจะขออนุญาตบอกข้อมูลให้พวกท่านเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา ของช่องร้อยละนะครับ อันถัดมาจะได้ สามสิบเเก้าจุดห้าแปด นะครับอันนี้ได้ สิบหกจุดสี่แปด อันนี้ได้ หนึ่งจุดห้าเจ็ด อันนี้ได้ สิบสามจุดสามสี่ อันนี้ได้ ห้าจุดสามสี่ นะครับเรียบเรียงนะกดคลิกเลขให้ถูกแล้วกันนะครับ พอเสร็จแล้วซ้ำลงมา ลองเดาสิครับ ถ้าซ้ำลงมาตัวเลขตรงนี้น่าจะตอบเป็นเลขอะไรครับ หนึ่งร้อยใช่ไหมครับอ่าพอเราลองรวมดูนะครับ หนึ่งร้อย จุดแปดหนึ่งนะครับอันนี้ error นิดนึงเข้าใจไหมครับแต่ถ้าเขียนเลยเขียนเลขอะไรเลยครับเลขร้อยไปเลย เข้าใจไหมครับอ่าอ่าอันนี้ให้เห็นนะครับมัน error มันมันบวกเกินเกินมานิดหลักทศนิยมนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะนี่คือจุด checkpoint ที่สำคัญรวมกันต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ขีดไว้เลยครับอย่าทะลึ่งมากรอกนะครับอย่าทะลึ่งมามาหักเถิกนะครับไม่ต้องไปคิดตรงนี้ออกมานะครับแค่นี้พอ ต่อมา ต้นทุนต่อห้อง อ่าต่อห้องทำไงครับลองเดาเลยครับ ก็เอาตัวเลขตัวนี้ หารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบห้อง ใช่ไหมครับหารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบห้องอ่า ตรงนี้ก็ได้แปด สาม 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 จุดสามสาม นะครับอ่า ถ้าเอาที่มาที่ปลายไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็มาจากตัวนี้เจ้าประจำนะครับต้นทุน นะครับ บาท หารด้วยกี่ห้องนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้อง นะครับได้ไล่เรียงมาตามนี้นะครับแล้วที่เหลือท่านก็จัดการเอาเลยนะครับ ถ้าเฉลยก็คือตัวเลขนี้ครับ นะครับเจ็ดหมื่นครับลองไปกดดูนะครับ แล้วก็ หกพันหกหกหก จุดหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ห้าหมื่นนะครับ ดูบรรทัดได้ตรงเลยนะครับ หกเจ็ด เนี่ยถ้าเราผูกกับ Excel ไว้มันจะรันไว้ทั้งหมดเลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็รวมออกมา เป็นต้นทุนรวมทั้งสิ้นต่อห้อง นะครับ นะครับแล้วก็ไม่รวมที่ดินก็หลักการเดิมครับเอาอันนี้ไปลบกับตรงนี้ข้างบนนะครับ จะได้สามสี่หนึ่ง นะครับ สี่ หกหก จุดหกเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะลองทำให้เป็นนะครับนะรู้สึกว่าเขาจะนำไปใช้ในการออกข้อสอบนะครับข้อนี้นะครับ แล้วก็นำไปใช้เป็นพื้นฐานนะครับในการคิดนะวันข้างหน้าในงานในงานลักษณะเป็น งานก่อสร้างต่างๆด้วยนะครับ